P61 ไปเลยเนาะ
พี่61พี่ปืนสั้นพวกพี่ปืนยาวออโต้
โอเคได้
อามาตะได้ยังอดได้อดไป
เดี๋ยวแม็กไฟฟ้าลง
อย่าทิ้งผมนะพี่ แม็กเดียวด้วย
พี่ 249มาปะ กดไอพี
เฮ้ยเดี๋ยวเอานี่ป่ะพี่ เอาเคมอไว้ป่ะเดี๋ยวพี่ถือรีโมทนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปพีชีพ
ดีใส่หน้าเอาก่อนเนี่ย โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปพีชีพเอง เพื่อทีม
กูว่ามึงไม่พีหรอกมึงจะไปตายคนเดียวอ่ะ
ไอเคมอให้สไลด์ไป
โอเคมองใส่ห่อได้หรอใส่รถบังคับอะ
สไลด์ไป ว่าพี่
นี่ มันติด
หน่วยโกดรีคอนใช่ไหม
ผมใช้ปืนสั้นไม่ใช่เหรอ
สะพายอยู่นั่นเนาะ
ว่าหรอแต่นั้นลง
สะพายสายหายว่ะ
อ้าวผมใช้ปืนยาวยิงไอเคเหรอ
ไม่ต้องสะพายแล้ว
อ๋อเพื่อนกับเพื่อนจัดกัน
โอ้ยโอ้ยยาวคนหนึ่งไง
เพื่อนกับเพื่อนจัดกันไม่เป็นไร
ตัวยาวหนึ่งไม่ใช่หรอ ก็ไม่มีสั้น
แล้วแต่
ก็แล้วมันไม่มีสั้นไง
นะไง
ก็
งั้นก็เอาสั้นให้ผมดิ
พอเป็นเพื่อนมัน
เฮ้ยไม่ได้ของพี่ยาวใหญ่มาต่อแถว
สี่
เหมือนเดิม
น้อยยังแค่
เจอข้างหน้า
2 ใน 4
เดินไปปุ๊บสี่คนร่วง
อ้าวชิบหาย มันเทพเลย
คนแรกและคนเดียว
ตายแล้วหนึ่ง
พี่บอกเทียบเลยบอก
เคเซมี่หรอวะ
ฮะ ออโต้ใช่เหรอ
เซ มีสี่คนเอง
เมื่อกี้ก็เซมี่เหรอ
เซมิดิ
เอาเหรอก็ว่า
เอายัง เริ่ม เอาไหม
ลองดู
เด็ด หมดแล้ว
ได้ไหม
ได้
เคลียร์ได้กี่คน
เก็บคนเดียว
เหลือคนเดียว
เย้
แต่โดนของไอ้เสกว่ะ
ก็ตายไหม
ตายดิ
ก็ตายก็ผมก็ตาย
อ้าว
ผมก็ตายคน
เราก็ 2-1เลย
เอาผมก็ตายคนแรกเลยก็มันยิงโดนผมไม่ตีนผมไง
ก็เอาหมดไงเพราะเราเยอะกว่าหัวไม่ตีเราปะล่ะ
ไม่เคยได้คุยกันไว้ด้วยดิ
เออไม่ได้คุยกันเลยไม่รู้
ใหม่
เขาเมื่อกี้ผม
เอาใหม่
ไม่ได้คุยด้วย
เกมที่เรายิงหัวตีนก็
เอาใหม่ได้ไหมมันไวไปหน่อย
ทดสอบมอสอะ
แต่กูโดนไอเสกยิง
ผมเหรอ
ได้ยิงรอข้างล่างมั้ยป่ะ
ไม่ได้ยิง
เอาใหม่เขาก็ยังไม่รู้เรื่องเอาใหม่จบ
คนอื่นไม่ได้รอด เอาใหม่
เอาใหม่
ไหม
จบ
ไม่รู้ว่ามันลงไปก่อนนะ
หรือยังไง
เอาไหม
แต่ก็ยิงกดกดเงี้ย
เอาใหม่
เอาไหม
ตอนนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไปได้ไหม
ก็ตายคนแรกเลยยิงลอดตีนมา ผมตอนยิงกดที่คือเคมยิงเข้ามาหาตีน
เอารอบตีนด้วยดีกว่า
เอาด้วยใช่ไหม
เอาลอดตีนตีน ตีนนะ
รอบตีนะ
ตีน โอเค
รอบตีนดีกว่า
เอาลอดตีนได้
ไม่เอา ล่อตีนไม่เอาไม่ชอบล่อตีน
โอเค
แล้วถ้ารอดตีนได้ก็เดี๋ยวผมอยู่ห้องนั้นผมยิงตีนได้ดิ
อุ๊ยอันนี้เหมือน
ไม่เห็นตีนได้แต่เอาใครทีมไง
รองเท้าเราเลยอ่ะ
ไม่ใช่รองเท้าผมนี่แหละนี่
รอยรองเท้าดิ
เฮ้ยรองเท้านี่เว้ยไอ้นี่มาที่มึงก่อนและนี่ต่อ
เอาเหรอ นี่มันลายกูไม่ใช่เหรอวะอย่างเงี้ย
กินสับปะรดเยอะ
เราจะทำให้ช่วยให้
ไอ้เคแม่งโคตรจุกเลยนะ
ๆล้างไต
หายหิว ใช่ปะ
ล้างไตล้างไต
ไม่ใช่หายหิวอ่ะ
พร้อมยัง
3 2 1 เริ่ม
เด็ด เรียบร้อยแล้ว กระสุน เต็มหาม เสียแบ็คคนเดียว
ฮะ
เอเซกอะ
โดนเอฟโดนดีป่ะ
ไม่โดน ยิงได้
2-4กูไม่ยิงไอ้เหี้ยกูไม่ไป
วิ่งเข้าห้องหน่อยไม่ออกมาเลย
เฟี้ยงยังหมาแค่แม็กเดียวตอนเปิดชาร์จแล้ว
มัน
พี่ไม่ได้ต่อเลยแล้วนะ
เซมิเหรอ
ก็สี่มีสิ
เอ้ยไม่นู่นอะเซมิเหรอ
สี่คน
เซมินะ
ไม่โดน นิดหน่อย โอ้โหรอละใจมันเบาเป็นแม่สแตนเอาละ
ตอนนี้
ตีนี้ได้ไหนปืนนั้นอ่ะ
ก็ เอาปืนเซให้มันบอก มันเซมิมันได้
แล้วแต่
เบาหน่อยถ้าเอาปืนอ้ายให้มันบ่ไหวพี่
เอาปืนไปก็ได้หรอบอก
ขยับหน่อย จะยิงไอ้นี่
โน่ ยิงกันไหมต่อน้องดิ
เดี๋ยวมันก็คันนะ วิ่งไปอิงนี่คันเลยนะ
ไหน หานะ
เออ
ปืนข้างในไกลก็
ปืนฮะ
เจ็บมันคนละผม
อ่ะเอานี้ให้มันหน่อยดิเดี๋ยวจะเอานี้ให้
วันนี้ให้ดีกว่ามั้ง
ดอทไม่มีอะไรบังนะ
นั่นแหละ
เออเอานี้เลย
ใส่เลยว่าเราเลย
เหี้ยมดแม่งยิงกันตัดสกิลเลย
ยังสื่อแล้วรีบ
เอานี่ไป เซมิ
ไอ้ลีเดินไปสักเกินวะแล้วหันมาเลย
ถุยยิงตูดกูดิ อันนั้นมันเซมิไม่ได้ เก็บ2 ใน 4
ปืนใครเนี่ย
เปิดเซ็กเปิดเซ็ก
โอเคอะหมอยที่ยาว หมอยที่ยาวมาก เอ้ยไม่ใช่หมอยดูจมูกขนจมูก
วางแผนไหม
นี่ยิงอย่างนี้ได้เหรอเนี่ย
ได้
มาตรงแล้วต้องสนใจ
ปวดตรงแล้ว
อันนั้นตั้งมา2 กิโลยิงโดนอยู่
10 กิโลก็โดน
ไปหมายถึงแอปเปิล2 กิโลวางอยู่ฮั่นยิงโดนอยู่อีก
10 กิโลซ้ำโดน
แรงกว่าบาเลสอีกเนาะ2 กิโลเนี่ย
บาเลสมึงยิงจากนี่เข้าโรงอาหารยังโดน เชี่ย แผนคือไม่มีแผน
ไม่มีแผน
เดี๋ยวตัดเจอติดกันไปเดี๋ยวผมดูหลัง
เปิดแรกเลย
เดี๋ยวตัวนั่นตัววิ่งเฮ้ย2 ใน 4นะ
2 ใน 4นะ
อย่าแลกมั่วไม่ได้นะ
เสียแต้มเดียวไงเขาห้าม
ไอ้ยะ
ไอ้กิ้งห้วยได้มันจะไปยิงก่อน
มึงปืนยาวมึงยิงคุ้มกันไม่ได้
เสียแต้มฟรีนะ
อยู่ข้างหน้ามึงตักอยู่เลยตั้ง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 แล้วเดินที่ต่อกันโอเคเหมือนเดิมที่เราซ้อมเมื่อกี้แหละถึงประตูคุ้มกันที่เหลือขึ้นเข้าใน ยิงไปยิงคุ้มกันข้างหลังมันก็เขาก็ยิงเขาไม่ยิงเขาที่ยิง เอ้า ยิงก่อน เอาไปไหน
เสียบดิ
ลูกอยู่ไหน ว้าย แน่ใจนะแบ๊กยิงขึ้นกันพวกพี่อ่ะ
ลูกอยู่ในท้องพี่แหม่ม
เออนั่น เอาเข้าไป เออครับครับ
พร้อมไหม
เดี๋ยว
ชาวบ้านมา
พร้อม
อยู่ข้างหลังนะ
แม็กสแตนนะเว้ย
เอ้า
ไอ้เชี่ย
นี่กี่แม็กเนี่ย
นี่ไง
นี่จะไปแม็กแก๊ส
อันนั้นปืนแก๊สเหรอ
เดี๋ยวมันก็
ไหนๆแม็กพี่ถือได้
ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมไหม
แล้วเสือแม็กแค่แม็กเดียวด้วยนะ
ยิงซ้ำนะ
ผม
เต็มตัว อยู่ข้างหลังก่อนเดี๋ยวพี่ลงมา เริ่ม
เข้าไป
ไม่ใส่ครับประทับ ไม่ใช่ว่า ไม่โดนเหรอ เด็ดก่อนแล้วพี่
ฮะเดี๋ยวเหรอเมื่อกี้ยิงหลังไม่โดนเหรอ
เด็ด ก่อน
แรก แรก
เห็นอะไรโอ้โหเนี่ย หมดเลยวะ
แหลกแล้ว
เนี่ยหมูเนี่ยโอ้เนี่ย
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เก็บได้แล้วเหรอ
เสกได้ปะ
แรกอะ
อยู่หน้าเนี่ย
ผมไม่บอกเออผมไม่ได้ใส่
ได้อะ
อะไรวะไม่เตรียมพร้อมมาอีกครั้ง
จริงว่ะ เออเฮียด้วย
เดี๋ยวเมียก็โทรตามกลับบ้านกินข้าวอีกแล้ว
กากเนาะ
เมียโทรตามกูบอกไปส่งบ้านไม่เอาไม่เป็นไร ไปส่งรถได้ตุกยาดองด้วยนะไปส่ง มาไปทางเดียวกันเนาะ ห่างกันหน่อยเดียวเอง
ของมันเยอะ
เอาไปก็ไม่ถามถุงไม่ถาม
เชื่อแต่แก๊สมา
ใช่ใช่ใช่
มันเหนื่อยสิ
ฮะ
ปืนไป
ปืนนี้ยังไม่เคยถือเนี่ย เพิ่งมาจับครั้งแรก
ออโต้สักชุดดิ
โอเคพร้อม
มึงก็
3 2 1เริ่ม
ดึงไว้จะดึงเลยแว่นหลุดเลยไอ้เหี้ย
อะไรกันวะ
เดินพันเลยเดินพันเลยเอาไปดิ
เดินได้นะวะ
แว่นหลุดไป
เข้าแล้วเข้าแล้ว อะไรวะ
เห็นเลยยิงเลยวะ
โอ้ขึ้นมาเลยว่ะ เชี่ย
โอ้ยชิคกำลังจะเล็งอะไรเล่า
เป็นเบ้าตาเลย
โดนแล้วเหรอ
มันขิงหรือว่าอะไรวะ
นี่หรือเปล่า
เกือบ
เป้าแตกด้วย
เตะขนาดไม่เสีย
ฟัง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 
อะไรวะ
ฟังฟังฟัง
รีบมันออกไปเลยให้มันตายเลย
ฟัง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  อะไร จะมาบังทำไมไม่ใส่อยู่
เดี๋ยวผมโชว์เท่มีกับหลัง
เดี๋ยวไอพีพุ่งเข้ามาเดทหมดตายหมดหาหมด
นี่กระจกอ่ะ นี่กระจกอ่ะโอเค โชว์เท่เลยนี่มากกระจก เนี่ย
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
มันออโต้เอง
ลูกยิ่งเสียใจให้ยิงมา อยู่
เฮ้ย
ขาต้องยิงดีป่ะ โอ้ เฮ้ยเอาวางหลังมันยิงตีนได้หรอเฮ้ย
เดี๋ยวมันมาอีกแล้วเหรอ
มามันยิงตีนห้ามโดนละตีนให้ยิงสูงอยู่ ฮะ
มองไม่เห็นหรอ
อุ้ยดูเข้าไป
อยู่ไหนวะ
มันเดินเลยมาห้องที่สองแล้วพี่
ลงมา
ห้องที่เชื่อมอ่ะ
ประตูนั่นเหรอ
ยิงเหมือนจ้าอยู่เลย
ปืนยาวกดแล้วป่ะ
ฮะกดแล้วยิงห้องยิงห้องนะ มันจะล้นแห้งแล้วนี่
เอาไงเอาไง
นี่ ร้านประตูปิดมา
เดี๋ยวพี่รู้ไหมไอพีมันยิงอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
มึงเอามือ อะไร
ไปแบบเกรียนๆเต็มนิ้วเลย
อะไรวะ โอ้โห
มันอยู่ไหนวะ
ห้องนั้นแหละห้องประตูสอง
ห้องที่มันเชื่อมกันใช่ป่ะ
สวัสดีครับผม เชียงรายครับผม
โดนพี่
โอ้เราไปยิงเลย
ครับ ผมสวัสดีครับ
เล็บจะยิงตายป่ะ
พูดอะไร
เนี่ยยื่นจับเลยโอ้ยนี่เหรอ
มันกำอี้นะมันโดนนี่ก็ต้องโมด้วยกันนะ โมหอต้องโดนหลังเลย
แบ็คออฟแบ็ค
ช่วงขาล่อ
ดีนะ แต่ลูกมึงทำเลยอ่ะ แต่ลูกเขาไม่รู้เบิร์ดหรอ
โอ้ย1,500แล้วอ่ะ
ไม่น่ามาได้ของโค้ง
ลาจงลาแม่ดอกฟ้ายามราตรี ไปไป ยิงบ่ได้แล้วจ้า
อยู่ตรงนี้เห็นว่าไอพีมันหุบ
สูบไปถาม
ชิบหาย
ติ๊ก ติ๊ก มีลูกไหมเนี่ย
มี พี่ไอพีหุบอ่ะพีเข้าไปแล้วว่ะเข้าไปเลยว่ะ พี่มันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้ว เข้าไปในห้อง ไปเลยพี่
ไอ้ยา เอาเหรียญกล้าหาที่มาแล้วมันบุกคนเดียวอ่ะ
สุดยอด
คนที่ผ่านมา
ไอ้เนี่ยทำที่อะไรเป็นปืนยาวใส่ข้างหลัง
มันยิงน้ำอยู่
ยิงกระป๋องน้ำไหล
ดีจริง
เสกตายกันโมด้วยกันนะแม่ยิง แม่ยิงเสก